มาแล้วจ้าสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ หรือว่า Taurus ของเรานั่นเองค่ะ ผู้ที่เกิดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวตนของชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างคะ ยังไงก็ say happy birthday ก่อนเลยนะกันนะคะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่เฮงๆปังๆสำหรับคุณนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา จะทำอะไรก็ขอให้อยู่บนสติคิดดีทำดีนะคะ แล้วคุณจะสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดูดวงโดยรวมกันเลยนะคะสำหรับราศีพฤษภค่ะ ขอทราบราศีพฤษภหน่อยค่ะ จะเป็นยังไงบ้างคะ Ten of Swords Ten of Cups อืม สิบสิบเลยเนาะ The Devil The Tower The Wheel of Fortune Ace of Pentacles มาแล้วค่ะ โชคลาภของคุณโอกาส Nine of Cups ตายแล้วจะแต่งงานหรือเปล่านั้นเนี่ย หรือยังไง The Empress The Death แล้วก็ The The Empress นะคะ ไพ่ของคุณ powerful มากๆเลยสำหรับเดือนนี้นะคะ และ The last one ก็ King of Wands เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างคะ โอเคค่ะ ชาวราศีพฤษภเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคุณจะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ พลังงานโดยรวมของคุณเป็นยังไงบ้างคะ เอ่อ ชาวราศีพฤษภนะคะ พลังงานของคุณอย่างที่บอกเลยค่อนข้างที่จะ powerful มากๆเลยนะคะ ยังไงเกดขอเปิด ไพ่เสริมหน่อยนะคะ เป็น Oracle นะคะ ให้ Angel มาช่วยบอกคุณด้วยไปเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพลังงานค่อนข้างที่จะแบบ ผ่านความรู้สึกอะไรที่ค่อนข้างที่จะ hardcore อะไรบางสิ่งบางอย่างมา มีใครบางคนนะคะ ในราศีพฤษภที่เพิ่งผ่าน การจบอะไรแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ไม่ทันตั้งตัวเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเสาเข้ามาเนาะสำหรับเอ่อราศีพฤษภนะคะ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะเป็น sudden situation เลยนะคะ โอเคค่ะ the situation will be improved มาแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงไปแล้วนะคะ เรื่องอะไรดีๆมันกำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ มันเป็นเดือนเกิดของคุณเนอะ trust พอมันเป็นเดือนเกิดของคุณแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปังแล้วไง มันจะ work แล้ว let go ค่ะ โอเคค่ะ มาเลย มาเลยราศีพฤษภพลังงานค่อนข้างที่จะแบบ Hardcore มาก ไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรกันมาก่อนเนอะสำหรับอดีตที่ผ่านมาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแบบปุบปับฉับพลันนะคะ บางคนบางคนกัดค่ะเอ่อพบเจอกับการเลิกลามาโดยแบบ ปุบปับฉับพลัน ผิดหวังเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างมา หรือว่าอาจจะได้รับอุบัติเหตุนะคะ บางสิ่งบางอย่างแต่ แต่ที่มองโดยรวมแล้วนะคะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยก็ว่าได้นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้วค่ะ ตัวตนของคุณตอนนี้คุณยังรู้สึกว่าคุณ ยังเสียใจอยู่กับบาดแผลเก่าๆ กับความ เอ่อ รู้สึก ผิดหวังเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่มันจบไปแล้วแบบปุบปับฉับพลันที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวแล้วคุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณช็อกอยู่ คุณยังรู้สึกว่าคุณยัง move on กับมันต่อไปไม่ได้นะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การเงินการงานความรักอะไรก็ตามที่มันเป็นอดีตไปแล้ว มันก็คือ past นะ ฮัลโหล มันคืออดีตที่ผ่านไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณตอนนี้มันกำลังจะ move on แล้วค่ะ ไพ่เหรียญเข้ามา มีคนยื่นมือออกมา ช่วยคุณแล้ว คนที่ยื่นมือออกมามาช่วยคุณก็คือเป็นมือจากพระเจ้านะคะ โชคลาภ การงาน การเงิน ความรัก ความสมหวัง ความสมหวัง ความสุข ข่าวดี ใครที่เป็นเอ่อ แต่งงานแล้วนะคะ ใครที่เป็นคุณแม่อยู่ เออไม่ใช่คุณแม่ คนที่แต่งงานแล้ว แล้วก็ มีเกณฑ์ที่อาจจะผิดหวังเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะมี ข่าวดี มีน้อง เออ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังที่จะ improve แล้วค่ะ ตามอย่างที่ไพ่ได้บอกเอาไว้เลย Angel บอกไว้เลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแบบ situation will improve ขอให้คุณเชื่อนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น อะไรก็ตามอ่ะ ที่มัน hardcore มันเป็น toxic energy ขอให้คุณ move on จากมันไปค่ะ let go ออกมาเลยค่ะ move on ออกมาแล้ว move on ออกมาได้แล้ว ขอให้คุณ trust ขอให้คุณเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันดีแล้วค่ะ จริงๆนะ มันกำลังจะ work มากๆเลย ขอให้คุณผ่านไปมา ขอให้คุณผ่านไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักโดยรวมของชาวราศีพฤษภเนาะ เกจะมาเจาะกันในเรื่องของการงานก่อน สำหรับบางคนนะคะที่เพิ่งจะออก จากงาน ซึ่งอาจจะเป็นการงานที่เพิ่งออกมาแบบปุบปับฉับพลัน บางคนเอ่อได้ออกจากงานมาโดยที่แบบไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้อาจจะมีพลังงานที่อาจจะถูก เอ่อรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณกำลังหางานใหม่ ขอให้บอกขอบอกไว้เลยตอนนี้ ขอให้บอก ขอบอกไว้เลยตอนนี้ว่าเลิกเศร้าเลิกเสียใจแล้ว มันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีแล้ว คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับความสุขสมหวัง จะมีมือจากพระเจ้าเข้ามาช่วยคุณ โชคลาภวาสนาโอกาส ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะพลิกค่ะ มันจะมันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง อะไรก็ตามที่มันพังทลายลงมา ด้วยที่มันเป็น เอ่อ sudden situation sudden opportunity ต่างๆ อะไรที่มันปุบปับฉับพลันทำให้คุณอาจจะยังแบบจบแบบที่คุณแบบไม่คิดว่าคุณจะต้องแบบจบ มันอาจจะเจ็บนะ มันเจ็บลึก แต่มันจะผ่านมันไปได้ ขอให้คุณใช้ ให้บอกว่าขอให้คุณใช้ อารมณ์ ความรู้สึก ความคิดของคุณให้ไปให้เป็นไปในทางที่บวก ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่จัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีมาก ขอให้คุณ balance ความรู้สึกของคุณ แล้วก็นึกถึงสุขภาพ สุขภาพจิตด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันทุกอย่างมันจะดีขึ้นอ่ะ มันจะต้องมาจากภายในใช่ไหม ถ้าคุณมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ดี คือเข้าใจแหละว่ามันค่อนข้างที่จะ healing ยากกับเหตุการณ์บางอย่างที่มันเพิ่งผ่านมา แต่ขอบอกไว้เลยนะคะว่าคุณยิ่ง move on ไวเท่าไหร่ โชคดี ความสุข ความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลง ความ abundance อุดมสมบูรณ์ การที่ที่พูดมาทุกอย่างเนี่ย มันกำลังรอคอยคุณอยู่ในอนาคต ในเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอน ขอบอกเลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ว่ามันจะเป็นจุดพีคของคุณ เป็นจุดเปลี่ยนของคุณเลย มันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอ่ะ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ work มากๆเลยสำหรับเรื่องการงานนะคะ ขอให้คุณ move on แล้วก็เริ่มต้นหางานใหม่แล้วค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหามองหางานอยู่ คุณอาจจะผิดหวังจากงานเก่าที่เขาอาจจะไม่เรียกคุณสัมภาษณ์หรือคุณไปสัมภาษณ์แล้วเขาเขายังไม่ไม่ได้มีการเรียกหรือติดต่อกลับมา ขอให้คุณพยายามต่อไปนะคะ มันกำลังจะมีข่าวดีเข้ามา จะมีโชคดีเข้ามา อาจจะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยคุณในเรื่องหน้าที่การงาน คุณจะได้รับเรียกเข้าไปสัมภาษณ์งาน แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะได้งานด้วย เออ เอาซิสำหรับคนที่ว่างงานนะ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ถูกกลั่นแกล้ง ไม่ได้รับความยุติธรรม มีการจบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมา อาจจะเกิดจากการทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าการจบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำงานมา อาจจะเป็นการที่แบบพลาดหวังกับโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างมา แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเสียดาย คุณเสียใจมาก ขอให้คุณมั่นใจได้เลยนะว่าต่อแต่นี้ไปมันจะ work แล้ว เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณน่ะ มันเป็นคือแบบ God ให้ของขวัญคุณแล้วอะคุณรออะไรอะให้คุณรีบลุกขึ้นมาเลยนะคะ ให้กลับมารีบรีบ recover ตัวเองกลับมาให้ไวที่สุด แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไป เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยคุณเองค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีในเร็ววัน ความสุขความสำเร็จ การเงินที่คุณรอคอยคุณก็จะได้ มันจะมีโชคด้วย เออสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของ เออการเงิน เออการเงินก็อาจจะแบบติดติดขัดขัด เอออาจจะถูกหลอกถูกโกงอะไรมาบ้างที่ผ่านมานะคะ โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว การที่ได้พบเจอกับพลังงานที่ค่อนข้างที่ที่จะเป็น toxic นิดนิดนึง ติดหนี้สิน อาจจะแบบเออคุณอาจจะเข้าไปพัวพันกับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่ถูกกฎหมายอะไรบางอย่างมาหรือเปล่า นะตอนนั้นคือมันจบไปแล้วนะคะ ขอให้คุณ move on ทุกอย่างมันกำลังจะเป็นไปด้วยดี มันจะเกิดจุดเปลี่ยนจุดพลิก มันจะพลิกแบบมันจบอะมันทุกอย่างที่มันจบลงไปแล้ว ที่มันยังไงอะคุณไม่มีทางหนีพ้นชะตากรรม หนีพ้น destiny ไปได้อะเพราะเขาต้องการที่จะเข้ามาสอนบทเรียนคุณไง เสาเข้ามาเพื่อต้องการที่จะเข้ามาตรวจตา เข้ามาดูซิเช็คซิ audit ซิคุณทำอะไรไม่ดี คุณทำอะไรผิดอะไรที่ไม่ถูกต้อง เสาจัดการหมดค่ะ แล้วให้มันจบ จบทุกสิ่งทุกอย่าง จบพลังงานที่ไม่ดี จบอะไรที่มันเป็น toxic แล้วเปลี่ยนใหม่ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่สิ่งที่ดี คุณจะมีโชคด้วยนะ เอาจริง ๆ คุณจะได้รับความโชคดี จะมีคนช่วยเหลือคุณ คุณจะได้รับโชคลาภ คุณจะได้เงิน คุณจะได้รับโอกาสใหม่ ๆ ความหวังความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างกำลังรอคุณอยู่ ความสุขสมบูรณ์ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีความสุข abundance ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง การเงินคุณอยากได้เงินคุณกำลังจะได้ ใครที่ติดหนี้อยู่หรือคุณทวงเงินไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้เงิน คุณจะได้รับความยุติธรรม มันมาแล้วค่ะ มันมาแล้ว หน้าที่การงานก็ด้วยเมื่อกี้ขอกลับไปเนี่ย มันจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานเกิดขึ้น มันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะมันจะดีขึ้นอ่ะ ขอให้คุณเลิก เลิกนอนอย่างนี้นะ มันเจ็บหนักมา มันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่น ว่าจักรวาลไม่ทิ้งคุณแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูก improve นะคะ การเงินคุณก็จะได้เงินต่อมาในเรื่องของความรักค่ะ ความรักสำหรับคนที่ เอ่อ มีคู่แล้วอาจจะเกิดการจบกันหย่าร้าง แยกทาง พูดกันแบบตรงๆเลยนะ แต่มันเป็นอดีตไงกำลังจะบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ ขอให้คุณ move on ทุกสิ่งทุกอย่างเดือนนี้มันคือการที่เขาเข้ามาบอกว่า เฮ้ย อะไรที่มันแย่อะไรมันไม่ดีมันจบแล้ว เดือนนี้มันจะเป็นเดือนของคุณอะอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณฟื้นตัวไวเท่าไหร่อะโอกาสที่กำลังจะเข้ามา มันก็ไวมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ครองคุณก็ตาม บางคนอาจจะต้องพัวพันอยู่กับความรักที่มันเป็นพันธนาการที่มันไม่สามารถที่จะออกมาได้ ความรักที่ไม่ชัดเจน ความรักที่คลุมเครือ ความรักที่อาจจะเออเป็นมือที่สาม ความรักที่แบบมันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงไปแล้ว จบเพื่ออะไรอย่างที่บอกเขามาเขาเขาเข้ามาเสาเข้ามาเนี่ย เพื่อจะตรวจตาตรวจเช็คให้มันถูกต้อง เพื่อให้สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นี่ไงคะ คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่นะ ถ้าคุณจบแล้วอะไรที่มันจบไปแล้ว คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆ คนดีๆ มีถึงขั้นที่จะมีความสุขได้เลยอะ เออ ถึงขั้นที่จะแบบในอนาคตอะ ถ้าคุณได้เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆ หรือว่าคุณ move on ได้อะ ขอให้คุณรักตัวเองอะ ผู้ ผู้ชายคนไหนอะก็เข้ามาหาคุณทางนั้นอะ จริงๆ แล้วคนที่เข้ามามันจะมีเกณฑ์ด้วยที่จะได้เข้ามานะคะ มันจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่เข้ามาหาคุณ แล้วก็เป็นคนที่ดีด้วย เป็นคนที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เพราะว่า destiny มาค่ะ โชคชะตาเขาเอานำพามาให้คุณแล้วอะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เอ่อ อาจจะผ่านการทะเลาะหรืออาจจะกัดผ่านความผิดหวังของบางสิ่งอะไรบางอย่างมา แต่ขอให้รู้เอาไว้เลยว่ามันจะมีสิ่งดีๆรออยู่ คุณแม่คนไหนที่รอที่จะมีน้องเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้น้องนะคะ มีเกณฑ์เลยทีเดียว อืม ขอติดนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพของสำหรับที่ผ่านมานะคะ อาจจะยังมีเอฟเฟกต์มาบ้างจนถึงเดือนนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลาย มันกำลังจะดีขึ้น ใครที่ป่วยอยู่ก็มีโอกาสที่จะหาย มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นแบบ เออ การป่วยที่อาจจะแบบผ่านการผ่าตัดมาอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังจะหายแล้ว กำลังจะป่วย ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี กลายเป็นดีอ่ะ เออ ขอให้บอกบอกอีกรอบนึงเลยอ่ะ ว่าแบบพลิกจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้ การงาน การเงิน โชค ครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่ไม่ดีจบค่ะ delete reset แล้ว restart ใหม่ เริ่มใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างโอกาสรอคุณอยู่ค่ะ พฤษภค่ะ ขอให้คุณ move on แล้วก็รีบไขว่คว้าโอกาสที่กำลังจะเข้ามานะคะ สำหรับใครบางคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ มีโอกาสที่จะมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ มีโอกาสของการเดินทาง อาจจะมีคนเดินทางมาพบคุณ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันอะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ เออ อันนี้เสริมให้อีกนิดนึงนะคะ ขอไพ่เสริมสำหรับสิบดาบอีกทีนึงสิ ว่ามันเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันแน่ Nine of Swords Five of เอ่อ Four of Pentacles แล้วก็ Queen of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องหมดเลยอะ ความคิด ความอารมณ์ฉุนเฉียว การเงิน การอยากที่จะรักษาตำแหน่งบางสิ่งบางอย่างจนคุณเครียดจนเกินไป การที่คุณทำงานหนักมากจนเกินไป หรือสำหรับบางคนที่การงานไม่มั่นคง เจอครบสูตรเลยค่ะ แต่ขอให้บอกเอาไว้เลย แต่บอกไว้เลย ไม่ใช่ขอให้บอก บอกไว้เลยว่า ครบสูตรที่คุณเจอมา มันกำลังจะดีขึ้นค่ะ มันกำลังจะ work มากๆเลย ขอให้คุณโชคดีนะคะ พฤษภคะ God เข้ามาให้ของขวัญคุณแล้วค่ะ ขอให้คุณรีบรับของขวัญจากจักรวาลจากพระเจ้านะคะ โชคดีค่ะ พฤษภ